สวัสดีครับ ผมทวีศักดิ์ ศักกุณา นักวิชาการประมงชำนาญการ สังกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลย วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่องผลการเสริมสาหร่ายสไปรูไลน่าในอาหารสำเร็จรูปต่อการเจริญเติบโตของลูกปลาแกง วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลย รวบรวมพันธุ์ปลาแกงจากแม่น้ำโขงมาทำการเพาะพันธุ์และเก็บลูกพันธุ์เพื่อเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ในบ่อดินจนกระทั่งปลาสมบูรณ์เพศและเพาะขยายพันธุ์ได้สำเร็จ ได้นำลูกพันธุ์มาทำการศึกษาวิจัยวิธีการอนุบาลลูกปลาแกงให้มีการเจริญเติบโตดี และมีอัตรารอดสูง โดยใช้สาหร่ายสไปรูไลน่าในการจัดการด้านการอนุบาล ของการศึกษาในเรื่องนี้คือเพื่อทราบปริมาณของสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งที่เหมาะสมต่อการเสริมในอาหารสำเร็จรูปปลาดุกเล็กชนิดเม็ดลอยน้ำเพื่อใช้ในการอนุบาลปลาแกง โดยพิจารณาจากการเจริญเติบโต ประสิทธิภาพของอาหาร ปริมาณอาหารที่ปลากิน ประสิทธิภาพของโปรตีนในอาหาร อัตราการกินอาหาร อัตราการแลกเนื้อ อัตรารอด Condition Factor หรือค่า K การกระจายน้ำหนักของปลา และต้นทุนการผลิต วิธีดำเนินการทดลอง วางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด แบ่งการทดลองออกเป็น 5 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ3ซ้ำ ชุดการทดลองที่ 1 ไม่เสริมสาหร่ายสไปรูไลน่า ชุดการทดลองที่ 2 เสริมสไปรูไลน่า 5% ชุดการทดลองที่ 3 เสริมสไปรูไลน่า 10% ชุดการทดลองที่ 4 เสริมสไปรูไลน่า 15% ชุดการทดลองที่ 5 เสริมสไปรูไลน่า 20% สถานที่ดำเนินการทดลอง ดำเนินการทดลองที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลย อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน จนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 การเตรียมการทดลอง การเตรียมอุปกรณ์ ถังทดลองเป็นถังพลาสติก มีความจุขนาด 500 ลิตร พร้อมฝาปิด จำนวน 15 ถังทดลอง เติมน้ำสะอาดที่ผ่านการกรองจากระบบกรอง และมีการฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV ในถังทดลองปริมาณ 450 ลิตร ใส่หัวทรายถังละ 1 หัว ให้อากาศตลอดเวลา การเตรียมสัตว์ทดลอง ลูกปลาแกงที่ใช้ในการทดลอง ได้จากการเพาะพันธุ์พ่อแม่พันธุ์รุ่นเดียวกัน และเลี้ยงด้วยวิธีการเดียวกัน นำปลาแกง 1,200 ตัวมาเลี้ยงในบ่อคอนกรีต ให้อากาศตลอดเวลาเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ โดยฝึกให้กินอาหารสำเร็จรูป เมื่อครบระยะเวลาจึงนำปลาแกงมาชั่งน้ำหนัก และวัดความยาวใส่ถังถังละ 45 ตัวจำนวน 15 ถัง การเตรียมอาหารทดลอง นำอาหารสำเร็จรูปผสมกับสาหร่ายสไปรูลิน่าในปริมาณ 5 10 15 และ 20% อัดเม็ดด้วยเครื่องบดเนื้อ หลังจากนั้นอบที่ความร้อน 60 องศาเซลเซียสนาน 2 ชั่วโมง เก็บรักษาอาหารที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส สุ่มอาหารทดลองจำนวน 500 กรัมไปวิเคราะห์คุณค่าทางอาหาร จากการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของอาหารทดลองพบว่ามีโปรตีน 31.08 31.58 31.93 32.90 และ 33.14% ตามลำดับ การให้อาหารปลาแกง จะให้ลูกปลากินจนอิ่ม วันละ2ครั้ง คือเวลา 9 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา หลังจากนั้นเก็บอาหารทดลองที่เหลือ อบที่อุณหภูมิ 135 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 2 ชั่วโมง และนำอาหารที่เหลือดังกล่าวมาหักออกจากปริมาณอาหารที่ให้ในแต่ละครั้ง เก็บข้อมูลโดยการชั่งน้ำหนักและวัดความยาวเหยียดของปลาแกงทุกตัวในทุกชุดการทดลอง 2 สัปดาห์ต่อครั้ง เป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ การตรวจวิเคราะห์คุณสมบัติของน้ำที่ใช้ในการทดลองจะทำการตรวจทุกสัปดาห์เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งมีพารามิเตอร์ที่ตรวจดังนี้ 1. อุณหภูมิน้ำ 2. ปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำ 3. ความเป็นกรดเป็นด่าง 4. ความเป็นด่าง 5. ความกระด้าง และ 6. แอมโมเนียรวม การเก็บรวบรวมข้อมูล เมื่อสิ้นสุดการทดลอง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ดังนี้ 1. น้ำหนักเฉลี่ย 2. ความยาวเฉลี่ย 3. น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน 4. เปอร์เซ็นต์น้ำหนักเพิ่ม 5. อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ 6. ปริมาณอาหารที่ปลากิน 7. ประสิทธิภาพของอาหาร 8. ประสิทธิภาพของโปรตีนในอาหาร 9. อัตราการกินอาหาร 10. อัตราแลกเนื้อ 11. อัตรารอด 12 Condition Factor หรือค่า K 13 การกระจายน้ำหนักของปลาแกง และ 14 ต้นทุนการผลิต การวิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลไปวิเคราะห์ความแปรปรวน และเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างชุดการทดลอง ด้วยวิธี Duncan's New Multiple Test ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ผลการศึกษา การเจริญเติบโต เมื่อสิ้นสุดการทดลอง ปลาแกงมีความยาวสุดท้ายเฉลี่ยเท่ากับ 4.19 5.46 6.08 6.56 และ 6.96 เซนติเมตร ตามลำดับ เมื่อวิเคราะห์ทางสถิติพบว่าทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้ ปลาแกงที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งในปริมาณ 20% มีความยาวสุดท้ายเฉลี่ยสูงที่สุด อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ น้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ยเมื่อสิ้นสุดการทดลองปลาแกงมีน้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ยเท่ากับ 0.60 0.77 0.96 1.88 และ 2.55 กรัมตามลำดับ เมื่อวิเคราะห์ทางสถิติพบว่าทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้ปลาแกงที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูป เสริมสาหร่ายสไปรูไลน่า 20% มีน้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ยสูงที่สุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ผลการอนุบาลปลาแกงด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งในปริมาณที่แตกต่างกัน พบว่าน้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน เปอร์เซ็นต์น้ำหนักเพิ่ม อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ ปริมาณอาหารที่ปลากิน ประสิทธิภาพของอาหาร และประสิทธิภาพของโปรตีนในอาหาร ทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้ปลาแกงที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งในปริมาณ 20% ของทุกพารามิเตอร์มีค่าสูง ส่วนอัตราการกินอาหารและอัตราการแลกเนื้อพบว่าในทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้ปลาแกงที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งในปริมาณที่ 20% ในทุกชุดการทดลองมีค่าต่ำที่สุด ส่วนค่า K พบว่าทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้ปลาแกงที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปไม่เสริมสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งมีค่า K สูงที่สุด การกระจายน้ำหนักของปลาแกง โดยปลามีน้ำหนักตั้งแต่ 0.40 ถึง 3.82 กรัม ซึ่งสามารถแบ่งค่าช่วงน้ำหนักออกเป็น 5 ช่วง พบว่าปลาแกงมีการกระจายน้ำหนักอยู่ในช่วง 0.70 ถึง 1.40 กรัม ซึ่งจะพบปลาแกงจำนวนมากกว่าทุกช่วงน้ำหนัก เมื่อทดสอบความแตกต่างทางสถิติ การกระจายน้ำหนักของปลาแกงที่อนุบาลด้วยอาหารสำเร็จรูป เสริมสาหร่ายสไปรูลิน่าแห้ง 0 5 10 15 และ 20% ด้วยวิธีไคสแควร์ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% พบว่าการกระจายน้ำหนักของปลาแกงในทุกชุดการทดลองมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ผลการตรวจวิเคราะห์คุณสมบัติน้ำในการอนุบาลลูกปลาแกง พบว่า อุณหภูมิน้ำมีค่าอยู่ระหว่าง 24.51 ถึง 25.35 องศาเซลเซียส ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำมีค่าอยู่ระหว่าง 6.13 ถึง 6.62 มิลลิกรัมต่อลิตร ความเป็นกรดเป็นด่างมีค่าอยู่ระหว่าง 7.26 ถึง 7.67 ความเป็นด่างมีค่าอยู่ระหว่าง 92.75 ถึง 133.75 มิลลิกรัมต่อลิตรของแคลเซียมคาร์บอเนต ความกระด้างมีค่าอยู่ระหว่าง 88.75 ถึง 117.67 มิลลิกรัมต่อลิตรของแคลเซียมคาร์บอเนต และแอมโมเนียรวมมีค่าอยู่ระหว่าง 0.02 ถึง 0.04 มิลลิกรัมแอมโมเนียไนโตรเจนต่อลิตร ต้นทุนในการอนุบาลลูกปลาแกง ด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูไลน่า มีต้นทุนคงที่อยู่ที่ 217.01 บาทต่อถังทดลอง ส่วนต้นทุนผันแปรมีค่าเท่ากับ 284.95 305.53 324.77 342.73 และ 395.23 บาทต่อถังทดลองตามลำดับ ส่วนต้นทุนการผลิตต่อตัวมีค่าเท่ากับ 11.15 11.61 12.04 12.44 และ 13.61 บาทต่อตัวตามลำดับ วิจารณ์ผลการศึกษา จากการทดลองพบว่าเมื่อปริมาณเปอร์เซ็นต์ของสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งที่เสริมในอาหารสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปลาแกงมีอัตราการเจริญเติบโตสูงขึ้นตามลำดับ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของบิเกอร์ และเวนกาธรมัน ได้ใช้สาหร่ายสไปรูลิน่าแห้งทดแทนปลาป่น 5 ระดับ คือ 0 25 50 75 และ 100% ในอาหารปลายี่สกเทศ พบว่าการแทนที่ปลาป่นด้วยสาหร่ายสไปรูไลน่าในระดับที่สูงกว่า 25% ส่งผลต่อน้ำหนักเฉลี่ยต่อตัวที่เพิ่มขึ้น อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะดีที่สุด และอัตราการแลกเนื้อมีค่าต่ำที่สุด จึงกล่าวได้ว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นแหล่งโปรตีนที่มีศักยภาพ ที่สามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ที่มีโปรตีนสูงและมีแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด ทั้งนี้พรหมยาได้ดำเนินการทดลองโดยใช้สาหร่ายสไปรูไลน่าปริมาณ 10-15% ผสมในอาหารปลานิลแดงทดแทนปลาป่น เพื่อให้ได้โปรตีนในอาหารปลาเท่ากับ 30% มีผลให้ปลานิลแดงมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะดีที่สุด จากการทดลองพบว่าประสิทธิภาพของอาหาร และประสิทธิภาพของการใช้โปรตีนในอาหารมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปลาแกงมีการเจริญเติบโต และประสิทธิภาพการใช้อาหารสูงขึ้นตามลำดับ เมื่อปริมาณเปอร์เซ็นต์ของสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งเพิ่มขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองของสุนีรัตน์และคณะ ในการทดลองการเลี้ยงปลานิลแดงด้วยสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งในปริมาณ 0 5 10 และ 15% เป็นระยะเวลา 60 วัน มีผลทำให้ปลานิลแดงที่ได้รับอาหารผสมสาหร่ายสไปรูไลน่าในปริมาณ 10 และ 15% มีอัตราการแลกเนื้อและประสิทธิภาพอาหารดีกว่าปลานิลแดงที่เลี้ยงด้วยอาหารที่ไม่ได้ผสมสาหร่ายสไปรูไลน่า ส่วนอัตราการแลกเนื้อของปลาแกงจะต่ำลงเมื่อปริมาณเปอร์เซ็นต์ของสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งเพิ่มขึ้น ซึ่งสอดคล้อง กับงานวิจัยของลิมฮังและคณะ โดยรายงานว่าปลาอีกงที่เลี้ยงด้วยอาหารผสมสาหร่ายสไปรูไลน่ามีค่าอัตราการแลกเนื้อต่ำกว่าปลาอีกงที่เลี้ยงด้วยอาหารที่ไม่ผสมสาหร่ายสไปรูไลน่า จากการทดลองพบว่าการกระจายของน้ำหนักปลาแกงมีการกระจายต่างกันโดยอาหารที่ผสมสาหร่ายสไปรูไลน่าในปริมาณที่สูงขึ้นทำให้ได้ปลาที่มีขนาดใหญ่มากกว่า อาหารที่ไม่ผสมสาหร่ายสไปรูไลน่าหรือผสมเพียงเล็กน้อยและจากการทดลองในครั้งนี้เห็นได้ว่าเมื่อปริมาณสาหร่ายสไปรูไลน่าเพิ่มขึ้นจะทำให้ต้นทุนผันแปรและต้นทุนการผลิตต่อตัวเพิ่มขึ้นด้วย อีกทั้งในทุกชุดการทดลองปลาแกงมีอัตรารอดสูงเจริญเติบโตดีและมีขนาดตัวใหญ่ขึ้นตามปริมาณสาหร่ายสไปรูไลน่าซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตต่อตัวเพิ่มขึ้นอีกด้วย สรุปผลการศึกษา การอนุบาลปลาแกงด้วยอาหารสำเร็จรูปเสริมสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งในปริมาณ 50 15 และ 20 มีการเจริญเติบโตดีกว่าการอนุบาลปลาแกงด้วยอาหารที่ไม่เสริมสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งและการทดลองในครั้งนี้พบว่าปริมาณสาหร่ายสไปรูไลน่าแห้งที่เหมาะสมในการอนุบาลลูกปลาแกงอยู่ที่ 20% ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ